สวัสดีครับ ผมช่างโดมบาดาลนะครับ วันนี้เรามาดูการเจาะบ่อบาดาลอีกบ่อ บ่อนี้น่ะได้น้ำแล้วนะครับ อยู่ในขั้นตอนเป่าบ่อบาดาล ผมทำความลึกไปที่ 140 เมตรนะครับ น้ำดีมากเลย มีตาน้ำ2ตาอยู่ที่ 40 เมตร กับ 80 เมตร ตามลำดับนะครับ น้ำดีมากครับบ่อนี้ เราก็ทำการเป่าบ่อเพื่อวิเคราะห์ว่าน้ำบ่อนี้มันจะได้ปริมาณเท่าไหร่ โดยทำการกั้นเขื่อนเมื่อกี้นะครับ แต่ท่อมันหลุดลงไปแล้วเมื่อกี้ เบื้องต้นเราลองใช้ท่อนิ้วครึ่ง ปรากฏว่า น้ำเนี่ยมันแรงเกินท่อนิ้วครึ่งครับ ก็บ่อนี้ก็จะสามารถดูดประมาณ 2 นิ้วเต็มได้ครับ ปริมาณน้ำในบ่อคร่าวๆที่เราประมาณได้มากกว่า 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ลูกค้าก็โชคดีมากครับบ่อนี้เขากำลังจะถมดินแล้วก็ จะทำการขุดสระแล้วก็จะใช้น้ำบาดาลเนี่ย ปล่อยลงสระนะครับ น้ำบาดาลแต่ละที่เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปบางที่อาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้ หรือบางที่ก็ อาจจะได้มากกว่านี้ก็มีนะครับ อยู่ที่พื้นที่ และเราก็จะมีเครื่องมือที่ใช้สำหรับการสำรวจ บ่อนี้เนี่ยเวลาจะแหย่ปั๊มลงไปเนี่ยบ่อนี้ผมวางแผนไว้ว่าจะแหย่ปั๊มที่100 เมตร เราก็จะเลือกปั๊มขนาด3แรงนะครับแล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ให้เหมาะสม เพราะว่าลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นแบบโซลาร์เซลล์แบบครบวงจรเลย เพราะงั้นการหย่อนปั๊มบาดาลเนี่ยสำคัญมากนะครับ เราต้องหย่อนให้ถึงตาน้ำตาสุดท้ายที่เราเจาะลงไปนะครับ อย่างบ่อนี้ตาน้ำตาสุดท้ายจะอยู่ที่ 80 เมตร เราก็จะพยายามหย่อนให้เกินไป แล้วก็เอาน้ำขึ้นมา ให้เพียงพอต่อการใช้งานของลูกค้านะครับ ซึ่งบ่อนี้น้ำมันมากขนาดนี้ มันก็จะทำอะไรได้ง่ายครับพอน้ำมันเยอะน่ะ เรื่องปั๊มเรื่องอะไรเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้หลากหลายขึ้น นะครับ นี่ก็จะเป็นการเจาะบ่อบาดาลอีกหนึ่งบ่อของทีมงานเรานะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากปรึกษาเกี่ยวกับการเจาะน้ำบาดาล หรือว่า บ่อบาดาลที่ท่านเจาะไปมันมีปัญหาไม่ว่าจะมากจะน้อยก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับ ตามเบอร์ในหน้าจอ 0969539660 ช่างโดมบาดาล สวัสดีครับ